ค่ะวันนี้นะคะเป็นวันที่พวกเราสมาพันธ์เครือข่ายแห่งชาติเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะที่ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีนะคะที่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยท่านคณะครม.เนี่ยมีมติผ่านร่างพรบควบคุมยาสูบให้เรานะคะวันนี้ นะคะพวกเราสมาพันธ์เครือข่ายแห่งชาติเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่เนี่ยได้รวบรวมรายชื่อนะคะประชาชนทุกหมู่เหล่าเรียกว่าเกือบจะ สองในห้าของประเทศนะคะมาเพื่อจะ ให้ได้สิบล้านชื่อขณะนี้เกินสิบล้านแล้วนะคะเราจะมอบให้ท่านรองประธานสนชคนที่หนึ่งนะคะ ท่านสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยในวันนี้นะคะ ทั้งนี้เพราะว่า หลังจากผ่านครม.แล้ว <coughs> ครม.นี้จะต้องไปผ่านกฤษฎีกาและไปยังสนช เราจะหวังให้ท่านได้สนชทุกท่านได้ทราบว่ามีประชาชนส่วนใหญ่นะคะที่ได้ร่วมลงความเห็นนะคะและมีมติเห็นชอบกับร่างพรบฉบับนี้ค่ะ